ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัดพากย์มังงะนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ปี 2023 ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนในช่องผู้ติดตามเรามีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและด้านอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขอขอบคุณเพจแครอทช่างกิโล โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนที่ 28 นับตั้งแต่เกิดภัยพิบัติ อารยธรรมมนุษย์แทบจะถูกทำลายจนหมดสิ้น มนุษย์ตกอยู่ในความยากลำบากนานนับร้อยปี ผู้ที่แข็งแกร่งได้กุมอำนาจ ศีลธรรมแตกสลาย ใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดกลัว มีเพียงพวกเรามีน้ำเท่านั้น ที่เป็นผู้กอบกู้โลกตัวจริง ระบบต้องการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่ กรุณากรอกรหัสผ่าน รหัสผ่านตกลงละ รหัสผ่านผิดพลาด ระบบถูกล็อก ระบบบ้าอะไรไม่มีประโยชน์เอาซะเลย ขอบคุณมากนะ ที่ทำให้ลำบากขึ้นไปอีก รหัสผ่านผิดพลาด ระบบถูกล็อก หา เอาเองก็ได้ เอกสารอะไรเยอะแยะเนี่ย เอ๊ะ นี่คือยาที่มันพูดถึงนั่นเหรอ เอาไปให้คุณโยหยงดีกว่า เดี๋ยวนะ มันเขียนไว้ว่า แอสไพรีน อย่าบอกนะว่าเป็นแค่ยาแก้ปวดธรรมดาน่ะ เอาไปก่อนดีกว่า สมุดเหรอ ศักราชโหหยวนปี 144 ฟ้าโปร่ง อ้าว บันทึกประจำวันนั่นเหรอ เขียนแต่ไร้สาระซะจริง เดี๋ยวก่อนนะ ปี 149 ผู้พิทักษ์ชายแดน ทางทีมตัดสินใจลอบจู่โจมกลุ่มผู้พิทักษ์แถบชายแดน เพื่อที่จะช่วงชิงวัตถุดิบสำหรับการทดลอง ผู้พิทักษ์ชายหญิงคู่หนึ่งที่มาจากฐานทัพมังกร เกือบจะทำให้แผนการล้มเหลว เนื่องจากตัวตนทั้งคู่นั้นพิเศษทีมจึงตัดสินใจซ่อนพวกเขาไว้ นี่มัน 1 ปีก่อนฐานทัพมังกร คุณชายออกไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนคุณชายใจเย็นๆก่อนสิครับ หลบไปซะ แล้วฉันใจร้อนตรงไหน ฉันดูเหมือนคนใจร้อนหรือไง พูดมาใครเป็นคนสั่งให้พวกนายมาห้ามฉัน นาย คุณชายคือว่า เฮ้อ เจ็บนะไอ้แกบ้าเอ้ย ฉันเป็นคนสั่งพวกเขาห้ามนายเอง คุณช้างกวนท่านมาแล้วงั้นเหรอครับ ไอ้แก รู้หรือเปล่าว่า ลุงมั่วและป้าหวงของนายเป็นคนทำทีมในครั้งนี้ ฉันรู้ว่า พวกเขาเป็นคนเลี้ยงนาย นายรักและเคารพพวกเขามาก ฉันรู้ดีที่สุดแล้ว แล้วทำไมยัง พวกเขาสองผัวเมียเป็นผู้พิทักษ์ระดับทองเหลืองนะ ฐานทัพมังกรก็ไม่ใช่ฐานทัพเล็กๆ แต่ศัตรูก็ยังคงจู่โจม และหลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวคราวอะไรอีกเลย ถึงนายจะไปตอนนี้ ก็หาช่วยอะไรไม่ได้ ไม่ใช่เหรอ ปู่กำลังจะบอกว่าพวกเราเองก็ต้องเคลื่อนไหวอย่างลับๆงั้นเหรอ ใจเย็นหรือยัง ถ้าใจเย็นแล้วก็มาคุยกันต่อในฐานทัพเถอะ รหัสผ่านผิดพลาด ระบบถูกล็อก ไอ้แกนั่นพูดถึงพวกเขาไม่ได้ถูกปีศาจฆ่าตาย ลึกลับซับซ้อนจริงๆเลย คุณลุงคุณป้าอดทนอีกนิดนะครับ ผมจะไปแก้แค้นให้เอง ถึงจะอยากพูดคำนี้ แต่คนเขียน ไม่ได้เขียนต่อให้จบ ไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดไว้เลยด้วย โถ่ย ได้เบาะแสมาแค่นี้เองเหรอ คุณหมอฉี คุณหมอฉีลี่อยู่ไหม หืม แปลกจัง ทำไมไม่มีคนตอบล่ะ ฉันก็มาตามที่อยู่แล้วนี่นา แต่ว่า ไม่ค่อยเหมือนกับที่ชี้แจงเอาไว้ในภารกิจสักเท่าไหร่เลยแฮะ จะมีคนอยู่ในที่แบบนี้จริงๆเหรอ คงไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอกนะ เฮ้ย มีคนอยู่ไหม แกรก มี เฮือ หืม เจ็บ เฮ้ย ช่วยด้วย ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันจะยกของมีค่าให้หมดเลย น่ารำคาญชะมัด ทำไมถึงเป็นนายเนี่ย เอ๊ะ ที่แท้ก็เป็นคุณลู่หรอกเหรอเนี่ย เจอกันอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่เคยเอาเรื่องของนายไปบอกใครทั้งนั้น ฉันเก็บเป็นความลับไว้ใจฉันได้เลย เพราะงั้นช่วยปล่อยฉันลงไปก่อนได้ไหม ฮิฮิ ขอฉันคิดดูก่อนแล้วกันว่าจะปล่อยดีไหม นายมาทำอะไรที่นี่ แน่นอนว่าต้องมาทำภารกิจอยู่แล้ว ได้รับภารกิจที่มีค่าตอบแทนสูงมากมาจากในเมือง ฉันก็รู้เลยว่าต้องไม่ปกติแน่ๆ พูดมากนะ แล้วไหนล่ะของที่นายต้องมาส่งนะ เอ๊ะ ไอ้ยาไม่ใช่อันนั้น อันนั้นเป็นกลยุทธ์การต่อสู้ของฉันเอง อุ๊ฟ หนังสือเล่มนี้น่าสงสัยมาก ฉันต้องเอาไปศึกษาดูสักหน่อยแล้วละ ฉันอุตส่าห์ซื้อมันมาตั้งแพงนะ น่าสงสัย น่าสงสัยมาก คุณชายจะอ่านหนังสือเล่มนั้นอย่างละเอียด นอกจากนั้นฉันจะบอกสถานที่ที่ขายหนังสือเล่มนี้ให้กับคุณชายให้ได้รู้ด้วย มันต้องแบบนี้สิ เฮ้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  อันนี้ใช่ไหม นายถอมาถึงที่นี่เพื่อเอาอันนี้มาส่งเหรอ มีแค่ปุ่มเดียวเองนะ เป็นภารกิจที่ได้รับจากตลาดมืดนะ ค่าตอบแทนสูงมากเลยนะ นายเคยกดหรือเปล่า ฉันเป็นผู้รับภารกิจนะ ไปกดมั่วๆ ถ้ามันระเบิดขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ ไง กรัก เฮ้อ เฮ้อ ช่างเถอะ ฉันไม่น่าพูดเลย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นะ อันนี้เสียงวิทยุนะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้าทำไม่เหมือน ฮัลโหล การทดลองสำเร็จหรือยัง ไหนตอบดิ การทดลองสำเร็จหรือยัง แน่นอน การทดลองสำเร็จแล้ว ปิ้ง หือ ฉันจะจำเสียงของนายไว้ วางสาย อะไรวะ ตัดสายฉันเหรอ พูดอีกสัก 2-3 ประโยคจะตายหรือไง ไอ้ขี้ขลาดเอ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ฉันพูดอะไรผิดเหรอ แล้วทำไมต้องจำเสียงฉันไว้ด้วยล่ะ โซมดิวะ แน่จริงก็บอกที่อยู่มาเลย ละเลิกกดได้แล้ว ควันลอยออกมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย จู่ๆก็ระเบิดโดยไม่ได้พูดจาใจร้ายชะมัดเลย เฮ้ย นี่ฉันแบกของที่อันตรายแบบนี้มาตลอดทางเลยเหรอเนี่ย นายเคยเห็นหน้ามันตอนรับภารกิจหรือเปล่า โดยปกติแล้วการรับจ้างภารกิจในตลาดมืดมักจะไม่เปิดเผยตัวตนหรอก คนที่เป็นผู้ว่าจ้าง สวมหน้ากากที่ส่งเสียงวี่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 อยู่ ติด คุณหมอถูกจับได้แล้วเหรอ เฮ้อ ไม่ได้เรื่องเอาซะเลย